มึงเป็นตำรวจป่ะนี่
แม่นครับพี่
เอามึงเป็นตำรวจป่ะนี่
ครับ
เอาลุกขึ้นยืนดิ วัทยาวุฒิยังไงตำรวจอ่ะ
ลืมแล้วครับ
อ๋อมึงเป็นตำรวจพร้อม
แม่นครับ
ตอนนี้เป็นตำรวจแล้วแม่นป่ะนี่
ครับ
ตำรวจอยู่ไสสังกัดไสส
ตำรวจ
สภไหน
สภ.เดชครับ
อ๋อมึงเป็นตำรวจอยู่สภเดชป่ะนี่
ครับพี่
อ๋ออ๋อเป็นตำรวจป่ะนี่ยศยังยศยังตอนนี้
ครับ ร้อยตรี ปรัชญาวุฒิครับ เงินเงินเดือนเก้าแสนล้านครับ
โอ้ เงินเดือนเก้าแสนล้าน
ครับ
ยศร้อยตำรวจตรี
แม่นครับ
โอ้เงินเดือนเท่าไหร่นะ
เก้าแสนล้านครับ
เก้าแสนล้าน เป็นไปแห้งในน้องกูดิดิ มันเป็นยังไงอาการตอนนี้ เป็นหอดตำรวจแล้วที่นี่
ใช้บ่เบิดเลยเงินผม
ไปใส่เงินอยู่ใส่ตอนนี้ หืม
เมียก็ให้ใช้มื้อละสามร้อยครับ
อืม เป็นเวรเก็บว่าจากมันเวรกรรมอย่างผม แม่มันก็บอก เบิ่งแม่มันเอามาถิ่มไว้ กูหักมึงนะ
ครับครับพี่
นะหักมันน้องแท้ๆนะ
ครับครับ
เออไอ้ให้กำลังใจ เอากิน ยาจากโรงพยาบาลยังนี่
ภาษีมาบ่ครับ
โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์เนาะเอา เจ้าปายครับเด็กหนุ่มจากเดชอุดมที่ผมให้กำลังใจอยู่ ลูกน้องโทรมาบอกว่าไม่หลับไม่นอนเดินทั่วฟาร์ม
ครับพี่
เลยครับ ผมเลยรีบตีรถกลับมา มาถึงผมก็มาให้กำลังใจเธอมาสอบถามอาการสอบถามความเป็นอยู่ เอากินยาเด้อน้องเด้อ
ครับพี่
มึงกินข้าวแล้วเนาะ
นี่แหละครับ
อ่ากินข้าวแล้วกินยา นอนพักผ่อน ไอ้กะเต็มที่ก็มึงทุกอย่างก็หวังอยากให้มึงเป็นคนดีนะ
ครับ
อยากให้มึงหายจากอาการป่วย ไอ้มองมึงเป็นผู้ป่วยเด้อน้องเด้อ
ครับครับ
ไอ้มองมึงเป็นผู้ป่วยไอ้กับบำบัดรักษาให้กำลังใจมึง
ครับพี่
นะ มีหยังแซ่บๆไอ้ก็ซื้อกินตำบักหุ่งแซ่บๆกูก็ซื้อซักไม่กินเนาะ
ครับ
กินได้มื้อนี้ได้กินตำบักหุ่งบ่
ยิงครับพี่
แซ่บบ่
แซ่บครับ
อ่าแนวได้แซ่บๆไอ้ก็สั่งมาให้
ครับ
ดูแล อย่างญาติพี่น้องไอ้เอง ไอ้บ่เคยกล่าวร้ายมึงไอ้บ่เคย ด่าบ่เคยว่ามึงเนาะ
ครับ
เอากินยา แล้วพักผ่อนเด้ออย่ายางอีกเด้อ
ครับพี่
อืม มึงสิหาใส่ได้วะคนแบบกู บ่แม่นฮอดญาติพี่น้องกูก็เบิ่งแย่งมึง จักเป็นไผก็บ่รู้ ส่งกลับบ้านแม่บ่เอากูยังเอาไว้
แต่กูมีเผาเหือนนี่กันเลยครับ
เออ ฮะ
ผมเผาเหือน
เอียงก่อนนะ อันนี้ก็
ผมเผาเหือนเจ้าของครับ
เอาเงินมือใด
ของวันที่อะไรวะ แต่ผมก็ จ้าง หมู่พวกมาสร้างใหม่อยู่ครับ
อืม แม่มึงเขาเขาก็สิย้านมึงคือว่าแหละ
ผมยังสิ ผมผมยังสิใส่จั่งใดเงินผมยังสิเบิดอ้าย
อืม
เงินเดือนตำรวจผมอีก
อืม อันนี้ก็
นักบอลเงินเดือนตำรวจผมก็
เงินเดือนตำรวจยังอีก
ครับ
มึงเป็นตำรวจป่ะนี่
แม่นครับพี่
เอามึงเป็นตำรวจป่ะนี่
ครับ
เอาลุกขึ้นยืนดิ วัทยาวุฒิยังไงตำรวจอ่ะ
ลืมแล้วครับ
อ๋อมึงเป็นตำรวจพร้อม
แม่นครับพี่
ตอนนี้เป็นตำรวจแล้วแม่นป่ะนี่
ครับ
ตำรวจอยู่ไสสังกัดไสส
ตำรวจ
สภไหน
สภ.เดชครับ
อ๋อมึงเป็นตำรวจอยู่สภเดชป่ะนี่
ครับพี่
อ๋อ อ๋อเป็นตำรวจป่ะนี่ยศยังยศยังตอนนี้
ครับพี่ ร้อยตรีปรัชญาวุฒิครับเงินเงินเดือนเก้าแสนล้านครับ
โอ้ เงินเดือนเก้าแสนล้าน
ครับ
ยศร้อยตำรวจตรี
แม่นครับ
โอ้เงินเดือนเท่าไหร่นะ
เก้าแสนล้านครับ
เก้าแสนล้าน เป็นไปแห้งไอ้น้องกูที่นี่ มันเป็นยังไงอาการตอนนี้ เป็นหอดตำรวจแล้วที่นี่
ใส่บ่เบิดเลยเงินผม
ไปใส่เงินอยู่ใส่ตอนนี้ หืม
เมียให้ใส่มื้อละสามร้อยครับ
อืม เป็นไหนกินยาแล้วเนาะ
กินครับ
อืม อืม อาการเป็นเป็นจังไหนตอนนี้
ผมอยากนอนนะครับ เริ่มสิหลับแล้วครับพี่
เออนั่งก่อนนั่งนั่งฝึกสมาธิก่อนเราง่วงก็บอกอ้ายเลย
อยากนอนแล้วลูกพี่แต่ว่าสิหลับบ่ผม
เออ เออ เดี๋ยวก็หลับ เอาแบบมันหลับหลับเลยเออคุยกับอ้ายไปเบื่อระบบประสาทมึงเห็นมึงอยากหลับ
ครับ
อืม อ้ายหักมึงเด้อ
ครับลูกพี่
ไป มึงหักอ้ายบ่
ฮักครับ
เออคันหักอ้ายฟังความอ้ายนะ
ผม ผมก็ติดตามลูกพี่มาตั้งแต่ม สี่แล้วครับ
เออ เป็นหอดตำรวจแล้วเนาะ
ครับ
เออจะเป็นตำรวจตรงฟังความ
ครับ
เข้าใจเนาะ
ครับลูกพี่
เอา ครับจักสิว่าแนวใดไอ้หักมึงเด้อน้องเด้อกินยาแล้วเนาะ
ไปนอน ครับลูกพี่ ครับ
กินข้าวแล้วเนาะ
กินแล้วครับ
อ่ารับรับแจ้งจาก พนักงานอยู่ฟาร์มบอกว่าบ่หลับบ่นอนยางหวนฟาร์มหมาเฮา เดินเบิดคืนผมเลยรีบตีรถกลับมาจากภารกิจมาถึงตอนเที่ยงคืน นะครับขออนุญาตถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานให้พี่น้องเขาได้เบิ่งว่าความห่วงใยของผมมีให้ลูกหลานเขามันส่ำใดนะครับ เขาน้ำผมก็ให้กินให้อยู่อย่างดีนะครับ เบื้องต้นกับเมื่อกี้ให้กินยาไปอีกนะครับเนาะเบื้องเอาละพี่น้อง นี่ชีวิต ครับ อืม เขาก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาผ่านการบำบัดรักษา ยี่สิบเอ็ด วัน แต่แม่ยังบอกเอากลับบ้านก็ไว้เอาไว้กับผม นะครับเมื่อนี้แม่ก็มาหา ก็บอกว่าบ่เอากลับ ผมก็ยังหักมันอยู่เอา สิโตนทั้งแม่มันสิโตนทั้งมันสิโตนประเทศชาติสิโตนสังคมสิโตนชุมชน ห่วงไปวัดคือกันนะครับ ในฐานะตำรวจคนหนึ่งที่ ประสบการณ์ที่เจอกับเรื่องเล่าวพวกนี้มาเข้าใจความรู้สึกหลาย ๆ เรื่องเล่าเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง อืมเอาเดี๋ยวจะพาไปนอนครับ
ครับพี่
โอเคครับอ่าลากันไปก่อนนะพี่น้อง
ครับได้เลยพี่
ขอให้ยาเบิดไปแผ่นดินไทยโดยเร็วครับ สวัสดีครับ
ครับ